ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม หนึ่ง นาทีถึงมี หกสิบ วินาที หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที และทำไม หนึ่ง วันถึงมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ผม Tseb CHANNEL นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปสาระ EP ที่ สาม ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเวลาครับผม ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม หนึ่ง นาทีถึงมี หกสิบ วินาที หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที และทำไม หนึ่ง วันถึงมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าใครสงสัยคลิปนี้มีคำตอบครับ และก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ Subscribe ก่อนนะ ปิ๊งปิ๊ง <laughs> อย่าลืม Subscribe นะ ปิ๊ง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 โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่าทำไม หนึ่ง นาทีถึงมี หกสิบ วินาที และเลข ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาจากไหน ถ้าเรานั่งดูเข็มนาฬิกาขยับทีละวิทีละวิทีละวิหนึ่งนาทีนี่ก็ถือว่านานเหมือนกันนะครับ ถ้าใครบอกว่า หนึ่ง นาทีแป๊บเดียวก็ลองไปทำท่า plank ดูแล้วกันนะว่า หนึ่ง นาทีนี่แป๊บเดียวจริงหรือเปล่าเออถ้าใครอยากรู้ก็ไปทำ plank ดูเพราะว่าสำหรับการ plank เนี่ยหนึ่งนาทีนี่คือนานสุดๆเลยนะฮะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เคยคิดกันไหมว่าทำไม หนึ่ง นาทีเนี่ยถึงมี หกสิบ วินาที หกสิบ นาที หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งนั้น มัน make sense ที่เราจะบอกว่า หนึ่ง วันเนี่ยมันยาวเราวัด หนึ่ง วันจากการที่โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ แต่ว่า หนึ่ง วันเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมหรือว่าแบบ หนึ่ง เมตรก็อาจจะมี หนึ่งร้อย เซนอะไรอย่างเงี้ยทำไม หนึ่ง นาทีถึงไม่มี หนึ่งร้อย วิบ้างอะแต่ถ้าลองคิดดูดีๆ เลข หกสิบ เนี่ยก็เป็นการที่ random หรือว่าการสุ่มอยู่นะครับผม หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที หรือว่า หนึ่ง นาทีเนี่ยมี หกสิบ วิเนี่ยมันมาจากไหน ก่อนอื่นเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมาจากไหนก่อนดีกว่า เพราะว่าเลข ยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นเลขที่แบบ random พอๆกันเลย ถ้าเราใช้ หกสิบ กับชั่วโมง แล้วก็นาทีทำไม หนึ่ง วันถึงไม่มี หกสิบ ชั่วโมงไปด้วยเลยล่ะ อันนี้เราต้องขอบคุณคนอียิปต์ครับผม คือคนอียิปต์เนี่ยไม่ได้นับทีละสิบแบบคนในปัจจุบัน คนในปัจจุบันเนี่ยนับทีละสิบใช่ไหมแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้ สิบ แต่ว่าคนอียิปต์เนี่ยเขาคาดว่านับข้อนิ้วด้วยนิ้วโป้ง อ่ะ งงอะไร มันคืออะไร มันพูดอะไรเนี่ยใช่ไหมงั้นดูนี่ จะนับให้ดูว่าการนับข้อนิ้วด้วยนิ้วโป้งเป็นไง เป็นงี้นะครับผม ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นไหม เห็นป่าวว่ามันทำได้จริง ทีเนี้ยคนอียิปต์เนี่ยเลยนับทุกอย่างเป็น สิบสอง ก่อนที่จะมีนาฬิกาแบบปัจจุบันอ่ะเขามีนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาแดดมาก่อน โดยดูเวลาจากองศาของเงาแดดหรือว่าดวงอาทิตย์นะครับผม ทีเนี้ยมันมีหลักฐานว่าคนอียิปต์เนี่ยแบ่งนาฬิกาแดดออกเป็น สิบสอง คนอียิปต์เนี่ยแบ่งตอนกลางวัน สิบสอง แล้วก็แบ่งตอนกลางคืนเนี่ยเป็น สิบสอง นะครับผม ซึ่งพอ สิบสอง ชั่วโมงตอนกลางวันกับ สิบสอง ชั่วโมงตอนกลางคืนเนี่ยมารวมกันเนี่ยก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ และด้วยความที่อารยธรรมของอียิปต์ในยุคโบราณเนี่ยมีอิทธิพลมากนะครับผม แต่ว่าที่วินาทีกับนาทีเนี่ยเราใช้เป็น หกสิบ ที่ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเพราะว่าเลข หกสิบ เนี่ยมาจากกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งครับผม และนี่คืออารยธรรมบาบิลอน ซึ่งคนบาบิลอนเนี่ยไม่ได้นับทีละ สิบสอง ครับผม แต่ว่าเขานับทีละ หกสิบ อ่ะ งง นับยังไงทีละหกสิบนับนิ้วตีนยังไม่ถึงเลยใช่ไหมงั้นผมจะนับให้ท่านผู้ชมดูนี่นะก็ตั้งนิ้วขึ้นมาเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยพอใช้เนี่ยครบห้านิ้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิบสองคูณห้าทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นหกสิบครับผมอ่าเป็นไงเท่ปะเวลานับเลขนะแบบคิดในห้องก็ไม่ต้องนับหนึ่ง สอง สามก็นับนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเท่กว่าเยอะซึ่งจะเห็นได้ว่าการนับเลขหกสิบด้วยสองมือเนี่ยมันเป็นไปได้ครับผมและคนบาบิลอนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เลขหกสิบเพราะว่าเขานับนิ้วกันอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเพราะว่าเลขหกสิบเนี่ยมันหารลงด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกครับผมซึ่งเลขที่มันหารลงได้เยอะเนี่ยมันดียังไงการที่มาหารเลขลงตัวรวมทั้งสามด้วยนะครับมันจะทำให้เลขหกสิบเนี่ยเป็นเลขที่ยืดหยุ่นและมันจะทำให้ใช้งานได้สะดวกมากครับผมและนี่คือที่มาของเวลาเลขหกสิบและยี่สิบสี่ครับผมเป็นไงกันบ้างครับฟังรู้เรื่องกันหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นการสรุปย่อๆแบบย่อแบบย่อมากๆเลยนะมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกรอบนึงนะครับเพื่อทำให้คนที่ไม่รู้หรือว่าอยากเข้าใจในเรื่องนี้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าใครชอบคลิปสาระแบบนี้ก็เลยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไอ้ด้วยเยอะ เดี๋ยวๆๆกด subscribe ให้ด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปสาระสั้นๆแบบนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกับ Tseb CHANNEL ใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย